กูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงจริงใจกับกูไหม แต่กูเนี่ยจริงใจกับพวกมึง กูว่าแบบนี้แหละคือมิตรภาพสำหรับกู มันขึ้นอยู่กับความจริงใจล้วนๆ ไม่ใช่ดีหรือชั่ว มึงช่วยกู
ใช้ไปเถิดชีวิตอะเลิกกังวลได้แล้วว่าใครจะพูดถึงมึงยังไง น้ำลายมันไม่มีราคา มึงไม่ต้องไปซื้อ พูดตรงนี้เลยก็ได้ว่า เขาพูดถึงมึงอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าเขาจะพูดถึงมึงยังไงก็
เงินตกใส่เหล็กเหล็กก็บิ่น ตกใส่หิน หินก็ลอย ตกใส่หอย หอยก็อ้า ตกใส่หญ้า หญ้าก็ตาย ตกใส่ทราย ทรายก็ทรุด ตกใส่มนุษย์ มนุษย์ขาดคุณธรรม เรื่องที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด เรื่องที่ไม่ควรยุ่งก็ไม่ต้องยุ่ง เรื่องที่ไม่ควรคุยก็อย่าไปคุย เรื่องที่ไม่ควรโมโห ก็ไม่ต้องไปโมโห แกล้งบอดบ้าง น้ำจะได้ไม่ไหลออกจากตา แกล้งใบ้บ้าง ปัญหาจะได้ไม่เกิดจากปาก แกล้งโง่บ้าง ความสูญเสียจะได้คงอยู่ เพราะอยากรู้ พอรู้จึงสั่นไหว เพราะอยากพูด พอพูดจึงเสียไป
เอาเวลามีค่าของเราอะไปค้นหาตัวเองดีกว่า อย่าไปแคร์หรืออย่าไปให้ค่ามากกับความดูถูกเหยียดหยามของใคร และไม่ต้องไปดีใจมากกับคำยกย่องชื่นชม เยินยอ เอาเวลาไปหาตัวเองดีกว่า ความสุขของฉันคืออะไร ฉันชอบทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ชีวิตฉันต้องการ และอย่าลืมขอบคุณตัวเอง เพราะเราทุกคนต่างรู้ว่าโลกนี้มันไม่ง่าย เอาเวลามีค่าของเราอะไปค้นหาตัวเองดีกว่า อย่าไปแคร์หรืออย่าไปให้ค่ามากกับความดูถูกเหยียดหยามของใคร และไม่ต้องไปดีใจมากกับคำยกย่องชื่นชม เยินยอ เอาเวลาไปหาตัวเองดีกว่า ความสุขของฉันคืออะไร ฉันชอบทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ชีวิตฉันต้องการ และอย่าลืมขอบคุณตัวเอง เพราะเราทุกคนต่างรู้ว่าโลกนี้มันไม่ง่าย
สุดท้ายผมอยากจะฝากว่า คนเรามีความรัก อย่าคิดว่ารักนั้นทำให้เราเจ็บ ความรักไม่เคยทำให้ใครเจ็บ แต่จิตใจของคนที่มีความรักเท่านั้นเอง ที่คิดเอง วางเอง เดินเอง ทำเอง ถูกหรือผิดอยู่ที่ใจเราครับ
เคยเชื่อมาตลอดเลยค่ะ เวลาทำดีกับใครอะนะ เราจะได้รับความดีนั้นกลับมา แต่โลกของความเป็นจริงอะนะ มันสอนให้เรารู้ว่า คิดจะทำดีกับใครอะต้องทำดีให้ถูกคนด้วย
ให้แกเลือกคนที่รักแกได้ แม้ในวันที่แกแย่ที่สุด เพราะเขาจะพยายามทำให้ทุกวันของแก เป็นวันที่ดีที่สุดเอง